Vägen. Mycket Schweiz inledningsvis. Bolo. Silla. I den här duellen. Släppa. Och ska Schweiz gå in rejält hårt. Första målet.
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้า กินตำบักฮุงตำบักฮุงจ้า สวดลวดจวดจวดจ้าจ้าแซ่บแซ่บกับเมียฝรั่ง in Sweden เด้อค่ะเด้อ มามามากินนำกันเด้อค่ะเด้อ เลิกงานมาหิว หิวแห้งพี่น้อง อืมลวกดอกแค อันนี้หญ้าฝรั่งหญ้าหวานจ้าหญ้าตั๊กแตนเพิ่นว่าบ่ต้องลวกกินสดๆแซ่บแล้วก็แลเดดอันนี้หมูสีกปลาแดกตอนนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้องอืมข้าวปุ้นต้มแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเส้นข้าวปุ้นเวียดนามขาดก็จกนี่แจงอยู่คือเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่พี่น้องอืมบ่ค่อยแซ่บอืม ก็ยังว่าไปฉีดวัคซีนพี่น้อง วัคซีนโควิด สิบเก้า มื้อวันศุกร์เนี่ยพี่น้องเอ้ย ฉีดมาแล้ว ไปเฮ็ดงาน
Mm.
ฉีดบ่ายโมง ทำงานฮอดสี่ทุ่ม กลับบ้าน ปวดแขนพี่น้อง อืม ข้าง ปวดคัก อืม ปวดมาเป็นปั่นเป็นปั่นเอาละเนาะบัดนี้ ผู้บางคนก็ทนพิษที่เจ็บบ่ได้ก็เป็นไข้เนาะก็ยังโชคดีอยู่บ่บ่เป็นไข้
Man hittar jag T V tre då?
ปวดอยู่หม้องเดียวเนี่ยปวดแขนน่ะ หากคนเอาหยังเอาค้อนมาทุบ ยาแห้งแห้ง
Inte jag vet
เข็มแรกจ้ะเข็มแรก ไข้ยุนบ่มีอาการแพ้ มันปวดอย่างเดียว ปวดมือนึงอืม
Igen.
เอายาหม่องทาเออ ตื่นมายามมื้อเช้ามันก็หาย ผู้บางคนเป็นไข้เด้อพี่น้อง ยาอันนี้นะวัคซีน ถ้าเข็มสองต่อไปอีกเจ็ดอาทิตย์ ก็ยังอยู่ยังว่า ยังโชคดีอยู่ได้พอดีมันตรงกับเสาร์อาทิตย์นำได้พักผ่อนอืม <coughs> ตัวยาที่ฉีดคือไฟเซอร์ พี่น้อง บางบางคนเพิ่นก็ง่วงนอน สิเมื่อยสิง่วงสิเพลียง่วงนอน แล้วแต่อาการแล้วแต่ ร่างกายของคนบ่มันบ่คือกันเนาะ บางคนก็แพ้บวกเป็นไข้ อืม น่าแซ่บๆนำกัน อืม ปลาแดกตอนพี่น้อง ปลาร้าปลากระดี เป็นตอนๆแซ่บ มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวคนเดียวกินคนเดียวก็แซ่บคือเก่า โจกปลาแดกยามใดก็แซ่บคือเก่า อืม ผักมีอยู่ข้านไปเก็บ นั่งเบิ่งเอา <laughs> มีหยังก็กินซ้ำนั่นล่ะ อืม อืม น้ำเข้าตา อุ้ยเผ็ดได้ใจ เฮ็ดงานไม่มีเมื่อยเนาะ ฝ่าวแล่นใส่ตำบักหุ่ง มักแลดิดหน่วยใหญ่ อืม อืม ไปเฮ็ดโอจ้าพี่น้องไปเฮ็ดโออยากได้เงินเพิ่ม จริงๆอะวันหยุดแหละค่ะพี่น้อง ไปเฮ็ดโอมันเนี่ย อืม ซ้ำนี่แหละน้องค่ะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามในเด้อค่ะเด้อเมียฝรั่ง in Sweden สวัสดีค่ะ เฮ็ด